อรัชพรหนึ่งฟุตลอง
มีของมาเซอร์ไพรส์น้องเอวานะครับ ไม่เพราะว่าเอวาน่ารักกับผมหลายครั้งแล้วไอ้เนทเป็นไงไอเนทเป็นไงไอเนทเป็นไงไอเนทดูด้วย
เอวากระโดดโลดแล้ว ขอบคุณสำหรับหนึ่งล้าน sub กันนะคะทุกคน เดินต่อไปที่สองล้าน sub กันเลย I love you big much อย่าลืมกด subscribe นะ ปิ้วปิ้ว สวัสดีค่ะทุกคน เปลี่ยนทับเปิดช่อง งง คือตอนนี้หนูเบลอร์นิดนึง เพราะว่าคลิปนี้นะคะ ไม่มีพี่เนทอีกแล้ว เพราะตอนนี้พี่เนทถ่ายคลิปที่อังกฤษอยู่นะคะ เพื่อต่อยมวย รอดูพี่เนทจะต่อยวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะ แต่วันนี้เอวามาเล่น เอ็ม วี ให้ใครรู้ไหม ให้พี่นิกกี้ค่ะ พี่นิกกี้ก็ติดต่อมานะคะ บอกว่าน้องว่างไหมเอวาก็บอกแน่นอนว่างอยู่แล้วเพื่อพี่ชายที่แสนดีของเอวานะคะ ก็วันนี้เราอยากแกล้งเขาไงเพราะรอบที่แล้วเขาแกล้งเราใช่ปะแต่อันนี้เขาไม่รู้จริงๆทุกคนคือตอนเนี้ยเรามาถ่าย เอ็ม วี ที่ Saint Regis Hotel นะคะ แต่จะบอกว่าเอวาจะแกล้งเทกองค่ะ จะเป็นไรไหมอ่ะ กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เคยแกล้งพี่นิกกี้เลยนะ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้แกล้งพี่นิกกี้เลยอ่ะ นี่โทรแล้วโทรแล้ว
โอ้ยโอ้ยหัวใจ เอวา
ฮัลโหลบอส บอส คือวันนี้หนูว่าหนูไปไม่ได้อะค่ะ อาหารเป็นพิษอะเมื่อคืน คือตอนแรกหนูนึกว่ามันจะดีขึ้นไง
ฮะ
แต่ว่าตอนจบมันมันไม่ดีขึ้นอะ
เอาเหรอ
ใช่
<laughs> เอวาหยอกหรือเปล่า
ไม่ได้หยอกพูดจริงๆบอส แบบแบบจริงๆ
น้องมาได้ไหมแล้วน้องมาขี้ที่นี่ได้ไหม
ไม่ได้เพราะหนูอาเจียนด้วยอะ
ได้ไหมเดี๋ยวถ้าถ่ายถ่าย ถ้าถ่ายอยู่ปุ๊บถ้าน้องปวดขี้พี่ก็ให้น้องพักไปขี้ก่อนได้ไหมล่ะแล้วก็พอขี้เสร็จปุ๊บน้องไปถ่ายให้ให้ให้พี่
แต่ว่าหนูแบบอาเจียนแบบสามสี่รอบเลยอะพี่นิกกี้มันไม่ไหวจริงๆวันนี้อะมีคนมาเล่นแทนหนูไหมอะ
มันก็ไม่มีหรอกหรือว่าน้องส่งคุณออกมาได้ไหมคุณออกมาเล่นไงไหมคุณอ๋อม
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูถามพี่หยอมให้พี่นิกกี้ไม่โกรธใช่ไหมอะ
ไม่โกรธถ้าเป็นน้องก็ไม่โกรธหรอกหรือน้องอยากให้พี่โกรธ
ไม่ไม่อยากให้โกรธโอเคเดี๋ยวถามพี่หยอมให้แป๊บนึงนะคะบอส
ได้จ้าไอ้วาจ้า
โอเคขอบคุณค่ะ เขาเชื่อปะเนี่ย ทุกคนช่วยดูเอวาแต่งตัวกับจูนแต่งตัวนิดนึงได้ปะคือเหมือนแม่บ้านของจูนนะนะจุดเนี้ย
ก็ไม่ได้ไงมา วันนี้มาถ่ายงานให้วาก็ต้องเป็นหน้าเป็นตานิดนึงไง
อ๋อ น่ารักมากมาทั้งคู่เลยนะคะคู่รักวันนี้โอเคเราจะไปเซอร์ไพรส์เขากัน
ใช่
เราก็เลยแบบคิดว่าโอเคไหนๆเฮ้ยเอวาสวัสดีจ้าเอาไหนบอกขี้แตกไง
หลอกไงอยากแกล้งบ้างก็พี่นิกกี้แกล้งหนูคลิปที่แล้วไงหนูก็เลยอยากแกล้งกลับ
เหรอ เอาเนทไม่มาเดี๋ยววันเนี้ย
วันนี้ไม่มาอยู่อังกฤษอยู่อังกฤษค่ะไปต่อยมวย
ไปไหนอะ เหรอ ไปเชียร์เนทที่นู่นเลยไหม
หนูต้องไปเดือนเมษา
อยากไปด้วยอะอังอังกฤษเหรอ
ไปปะ จริงเหรอ
เออ
มาไหม
เดี๋ยวพี่ขอวีซ่าก่อนนะวีซ่าพี่ขอยาก
ได้แล้ววันนี้ตื่นเต้นไหมคะพี่นิกกี้ถ่าย เอ็ม วี วันนี้
ตื่นเต้นมากไม่เพราะจริงๆแล้วอ่ะเพลงนี้พี่ปอนเป็นคนแต่งพี่ปอนพีฮอต
เออใช่เหมือนเพลงนิสัยรวยไงชี้ช่องนิสัยรวย
อ่าเป็น ใช่ ใช่แล้วก็แล้ว
แล้วหนูก็มาเล่นเหมือนกันเลยเพลงนั้น
อ่าใช่แล้วก็แล้วก็จริงๆแล้ววันที่ชวนน้องเอวามาเพราะว่าพี่ก้อยเขาเป็นคนคิดเขาอยากให้แบบว่าผู้หญิงที่มาออกอะไรเงี้ยอยากให้เป็นเหมือนแบบว่าคนที่อยู่ในครอบครัว
อ๋อ
ช่องอะไรเงี้ยเขาก็นึกถึงแบบว่าน้องเอวา น้องนุ่น
อ๋อ
อะไรเงี้ยที่อยาก ให้มา
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับฝากน้องเอวาโปรโมทด้วยนะน้องนะ
ได้ได้ยินดีมากหนูก็เต้นนิสัยรวยหนูก็เต้น
แล้วน้องเอวา แล้วหนูไม่เออแล้วหนูไม่ทำเพลงใหม่เลยเหรอ
เออใช่วันนั้นเจอ
หนูจะมีเพลงอีกเพลงนึงพี่นิกก็จะเปิดให้ฟัง พี่นิกกี้จะมาเล่น เอ็ม วี หนูป่ะเออมาเล่น
อะไรนะ
เอ็ม วี หนูป่ะ
ได้
ก็คือหนึ่งบวกหนึ่งคือความหมายคือเหมือน มันเป็นเพลงเหมือนแอบชอบค่ะรู้ว่าคนนี้ชอบเราตั้งนานแล้ว แต่ว่าคนที่ชอบไม่บอกเราสักทีเราก็เลยเหมือนบอกเขาว่าแบบเอ้ยมันง่ายเหมือนแค่หนึ่งบวกหนึ่งเอง
อืม อ่าแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีของขวัญวันเกิดให้น้องด้วยเพราะคราวที่แล้วน้องให้เสื้อพี่ไง
จริงเหรอ ใช่โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปแต่งหน้าก่อนแล้ววันนี้ก็เต็มที่
ได้น้อง ขอบคุณน้องเอวามากที่มาให้
ยินดีค่ะโอเคเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันไป
ตอนนี้นะคะเอวาก็คือทำผมอยู่ และจูนได้ยินว่าพี่ช่างทำผมบอกว่าผมเอวาดีมาก สุขภาพดีมาก ถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์ยาสระผมให้เอวาก็เชิญได้นะคะดู กำลังแต่งผมอยู่ทำผมแล้วก็เดี๋ยวทำผมเสร็จก็น่าจะเข้าฉากแล้ว
วอร์ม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 
เพราะว่าเอวามีถ่ายฉากแรกด้วย
ตอนนี้นะคะแต่งหน้าเสร็จแล้วผิวดีเพราะว่าเนวานะคะเดี๋ยวจะออกเร็วๆนี้เราติดตามด้วยมาจากชื่อพี่เนทกับเอวาเอวาคิดสูตรเองหมดเลยขอ
แป๊บเดียว
tie-in นิดนึงเพราะคลิปนี้ไม่มีสปอนไงก็เลย tie-in ได้ <laughs> พี่กี้ทำผมทรงนี้เลยนะคะทรงเดียวกับไนล่าใช่ไหม
ได้ผมอยู่ <laughs>
นี่นะคะชุดเราวันนี้ก็เป็น Sporty Girl จูตูนี่
เป็นภาพที่หาดูได้ยาก ถ้าอยากดูเอวาแต่งตัวต้องไปกองถ่าย เอ็ม วี กับเอวา จูนไปกับเอวามาสองกองแล้ว ก็คือจะถึงจะได้เห็นเอวาใส่ชุดอื่น
เออ ใช่เพราะว่าอันเดียวที่ใส่คือเสื้อกับกางเกงขาสั้นแค่นั้นตลอดทุกที่ค่ะ
เออขาสั้น ก็คือชุดที่เปิดคลิปนั่นแหละ
ใช่
แล้วต่อไปต้องทำอะไร
เดี๋ยวต้องโอ้ยังไม่หมดอุ้ยน่ารักอ่ะ
จะใส่หมวก
เฮ้
ไปตีกอล์ฟกับแม่มอนได้เลยนะ
ย ใช่ แต่จะบอกเลยเมื่อคืนอะนอนตีสามนะเนี่ยไม่นอนตีสามมาตั้งแต่คบกับพี่เนทอะปีหนึ่ง
เพื่อนเลเวลเลยแต่ครูไปซูมโชว์เอง
แล้วก็กินไม่ค่อยดีด้วยกำลังกายก็ไม่ออก
ครับไปเลย อยู่เก่งมากจ้า
พังทลายทุกอย่าง
เดี๋ยวบีบเขาว่าเดี๋ยวพอตอนที่เป็น
ดูซีน
master เดี๋ยวให้เขายืน
รอดู ตอนนี้เจอปัญหาใส่หมวกแล้วหัวพองหัวพองมันขึ้นมาแบบนี้เลย บทของพวกเราค่ะเอวาเป็น Sporty Girl อันนี้ก็เป็น
เนิร์ด
นักเต้นเออเป็นเนิร์ดแต่ว่าเดี๋ยวจะแปลงร่างเราดูว่าเป็นเป็นยังไงนะคะแล้วก็นี่เป็นคนรักสัตว์
เนิร์ดเนิร์ด ใช่ ได้
อะไรนะคะถ่ายก่อนใช่ไหมคะโอเคค่ะต้องไปถ่ายก่อน
อรัชพร นี่ออดิชั่นเหรอเนี่ย ครับ อ่ะขออีกทีนึง
รับบทเป็น sport girl แต่ทำลูกตก
คือมันจะมีคนมาออดิชั่นแล้วแบบเราก็คิดว่าแบบงานเนี้ยเราต้องชนะใช่แต่อาจจะไม่ได้ร้ายมาก
อืม โอเค
ใช่
And สามสองหนึ่ง action เร่งไว้ย่อเร็วขึ้นนี่อาขึ้นมา โอ้ warm warm ดีเอวาดี ไปแวะพี่นุ่นหน่อยพี่นุ่นลูบหัวนะ คิดว่ามันมีชีวิตวับวับวับ
เสร็จแล้วนะคะซีนแรก ซีนต่อไปก็จะเป็นของพี่นิกกี้แล้วก็พี่ปอนนะคะเป็น lip sync แล้วก็เป็นซีนเอวาอีกแล้วก็ซีนต่อไปก็จะเป็น เอวานะคะนี่ถือไม้กอล์ฟมาร้องเพลงเอาไม้เทนนิสมาดีดเป็นกีตาร์ดีไงเพราะเป็นอะไรที่เราทำได้ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากนะคะเป็นอะไรที่เราทำได้
ระหว่าง เอ็ม วี ของตัวเองกับของพี่นิกกี้อันไหนเล่นยากกว่ากัน
เอาจริงๆของเรายากกว่าเพราะอันนี้เราไม่ได้มีบทเยอะเท่าเข้าใจใช่มันเป็นเหมือนแบบเพราะบทหลักก็คือพี่นิกกี้กับพี่ปอนเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบอันนี้เหมือนจะเป็นคล้ายๆแบบในความรู้สึกเหมือนคล้าย
อื ม ใช่เออ
insert มากกว่าไม่ได้มีบทพูดอะไรมากหรือต้องร้องอะไรแค่แบบทำท่าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบไม่ยากเท่าไหร่เอ้ยเดี๋ยวรอดูเอวาก็จะมีเพลงเหมือนกันชื่อเพลงหนึ่งบอกหนึ่งนะคะก็พระเอก
อืม อืม
เอ็ม วี ก็เป็นใครไม่ได้เขาจองแล้วนะคะคนนี้ตอนแรกถามว่าแบบให้คนอื่นมาเล่นได้ไหมหน้าเคืองแล้วนะหน้าพี่เนคือแบบ
อืม เออ
ทำไมต้องเป็นคนอื่นด้วยอ่ะก็มีพี่อยู่
ทำไมทำไมไม่ใช่พี่อ่ะ
ใช่
ต้องเป็นพี่อยู่แล้ว
ใช่ ประมาณนี้เลยค่ะก็
อืม
รอติดตามดูเพราะจริงๆเดี๋ยวก็จะถ่ายแบบเร็วๆนี้แหละรู้สึกว่าเดือนนี้เหมือนกันแล้วก็อาจจะเห็นในทีมงานมาเล่นด้วยเพราะมันจะเป็นเซตเป็นโรงเรียนใช่เป็นโรงเรียนจนแบบสนุกสนุกเลย
อืม อู้ อื ม โอเค
รอดูน่ารักแน่นอน
เดินไปกลับเลยนะเดินไปกลับเลยนะ
เฮ้ยแต่พี่ไม่เทแน่นอนโอ้รัชพร
อ๋อ
ไม่มีแต่พี่ไม่เทแน่นอน
อ่าโพสโพสกับกล้องโพสกับกล้อง
เมื่อกี้นะคะออกจากห้องน้ำไม่ได้ของจริงจูนงงมากคือมันมีล็อกใช่ปะแต่มันกดลงไม่ได้แล้วพี่เขาทำอะไรไม่รู้ข้างหน้าสักพักหนึ่งมันก็เปิดได้ตอนแรกเราแบบจะเรียกจูเนียร์มาถ่ายคอนเทนต์สักหน่อยไม่รู้จะตะโกนยังไงโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไป
ทำไม อืม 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 โอ้ <laughs> ไม่กลัวว่าจะออกไม่ได้แต่กลัวว่าไม่ได้คอนเทนต์ค่ะ
กำลังตั้งชื่อคลิปหรือตั้งชื่อว่าแบบพี่นิกกี้ของขวัญครั้งแรกหรือว่าหลอกพี่นิกกี้หรือว่าติดในห้องน้ำดี
<laughs> อ๋อโอเค
หรือเบื้องหลัง เอ็ม วี ก็คิดไม่ออก <laughs> ตอนนี้นะคะเหมือนมีเงาตามตัวว่าจะไปอะไรก็ตามก็จะมีพี่ช่างผมพี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
พี่ตัวเล็กค่ะ
พี่ตัวเล็กน่ารักก็เอวาชื่อตัวใหญ่ให้ก็ได้
ได้จ้า
ก็ได้แต่ ก็มาแย่งพี่นิกกี้มี เค เอฟ ซี อยากกินแต่ เค เอฟ ซี อะนะไม่เคยเข้าช่องเอวาและพี่นิกกี้เลยนะคะมาเป็นสปอนเซอร์พวกเราได้นะคะกินทุกวันจริงๆ
นายจะปิดห้าสิบเฟรม
ปลาดุก ใช่ไหมอะไม่รู้คืออะไรอะ
ใช่ปลาดุก
พวกมือระวังเงาเด้อ
เผ็ดนะ
อืมอร่อยช่างกล้องถ่ายหนึ่งชั่วโมงครับไม่ต้องกิน
บอกเลยบอก
นี่
ไมเมเนทฮัลโหล
ไม่เป็นไร
mymatenate thank you มากน้องเอวามาช่วยถ่าย เอ็ม วี ให้
เดือนหน้ามาเชียร์อังกฤษไหม
เออเอ้ยพี่พี่นิกกี้จะไปจริงๆนะพี่นิกกี้บอกจะทำวีซ่าก่อน
ได้ไปสิ แล้วถ้าคุณได้สิบล้านคุณเลี้ยงเหล้าผมได้ไหมที่อังกฤษ
อะไร
ได้ถ้าคุณมาอังกฤษ
อ่าโอเค
เออโอเค
ได้
ได้พี่นิกกี้บอกได้
ได้เลยเนทสู้ๆ
เออ
ขอบคุณครับ คิดถึงแฟนครับ
นี่จะรัก
ลูกนะ
นี่ก็จะรักแฟนอย่างเดียวเลย
บอกให้คุยกับ
เนทเนทผมเลี่ยนมากเลยอ่ะคุณแบบรักแฟนคลับเนี่ย
เออ
วางมาอะไรพี่
โอเคบ๊ายบายสู้ๆนะคะวันนี้
โพส
press conference เดี๋ยวรอดู ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วที่เอวาจะ
สามสองหนึ่งสวัสดี
ไปเล่นซีนสุดท้ายวันนี้ก็คือซีนออดิชั่นชอบอะไรแบบนี้มากเลยเหมือนไป casting เพราะแบบทำให้นึกถึงบรรยากาศที่เคย casting
เออพลังพลังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกรรมการแนะนำตัวเองหน่อยครับ
เอวาปวมบันวิริยผู้ชงนะคะวันนี้เอวาจะมาแสดงความสามารถเทนนิสและกอล์ฟค่ะโชว์แรกของเราคือกอล์ฟค่ะ
แต่ว่าเราหยิบมาร้องเพลง
เฮรัชพรนนดอนดอนเฮรัชพรหนึ่งฟุตลองเจสิบล้านพี่ก็ยอมจะผ่อน
เออ อ่านี่จบโชว์แรกแล้วไปโชว์ถัดไป
โอ้เร็วมาก พรเจอฟุตลอง
เออ เออ
สิบล้านพี่ก็ยอมจะผ่อน
ดีมาก โอเค
เฮรัชพร
เอาได้แล้วเลย เออเออเออใช่เอออย่างนี้แหละได้ใช้หมดจริง โต๊ะเออน่ารักน่ารัก
เฮ้ยชอบบทนี้มากเลยเพราะได้เป็นตัวเองแบบเต็มที่ ไม่
แป๊บเดียวพี่ออก reload แป๊บเดียว
จูน confirm ว่าคือเรื่องจริง
ไปทีอีกที ยื่นไม้แบตมาข้างในทิ้งนะสามสองหนึ่งไปพี่อ๋อง ชึบ เออ ปึ๊บ ว่าได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ เออโอเคครับเก่งมากขอบคุณครับพี่เอวา
ตอนนี้นะคะของเอวาก็หมดแล้วเป็นการถ่าย เอ็ม วี ที่สนุกมากๆเพราะว่าทุกคนก็เราก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็เป็นตัวเองไม่ยากเลยไม่ต้องจำบทร้องไม่ต้องจำอะไรคือเป็นบ้าไปเลยก็คือเป็นเอวาอยู่แล้วก็เป็นบ้าเลยรู้สึกแบบสบายแล้วก็สนุกมากๆนะคะ
มีของมาเซอร์ไพรส์น้องเอวานะครับเพราะว่าวันเกิดน้องเอวาเพิ่งผ่านไปนะครับ เอวาจ๋า ให้จ้า
อะไรอ่ะ
นี่ตุ๊กตาจ้าแบบิก
แบบแบบจริงเลยเหรอ
ให้น้องเอวาจ้า ให้จ้าไม่รู้ชอบไหมนะน้องเอวาลองลองดู ไม่เพราะเอวาน่ารักกับผมหลายครั้งแล้วแบบิกก็เคยให้ตอน
ที่ซื้อจากพี่แจ็คแฟนฉัน
โดเรมอนแล้วก็เพิ่งซื้อเสื้อกุชชี่ให้ Happy Birthday นะจ๊ะน้อง
นะคะ love you
ไอ้เงี้ยเป็นไงไอเนทเป็นไงไอเนทเป็นไงไอเนทดูด้วยแล้วตุ๊กตากูตัวใหญ่กว่ามึงด้วยเนท
ขอบคุณค่ะพี่นิกกี้
จ้าเอวา
รอติดตาม เอ็ม วี เพลงด้วยนะของพี่นิกกี้อรัชพรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้นะคะถึงบ้านแล้วเมื่อกี้ไม่สะดวกเพราะพี่นิกกี้ก็ต้องถ่าย เอ็ม วี ต่อนะคะเอวาก็เลยมาแกะเองที่บ้านกับทุกคน ขอบคุณบอสมากๆขอบคุณพี่นิกกี้มาเป็นของขวัญชิ้นแรกที่พี่นิกกี้ให้หนูแล้วก็ไม่คิดว่าจะให้Bearbrick Tweety ตัวที่หนูชอบจริงๆแล้วจะบอกว่าพี่เนทเพิ่งซื้อกระเป๋าให้เอวาค่ะทุกคนขึ้นให้ตรงนี้ เอ็ม ซี เอ็ม Tweety เพราะว่าใน Looney Tunes ทั้งหมดการ์ตูนวัยเด็กเอวาชอบ Tweety มากๆเพราะเขาเป็นนกสีเหลืองที่น่ารักจิ้มลิ้มตะมุตะมิมาแกะกันว่ามันคืออะไรเอวายังไม่เห็น ออกมาแล้ว Oh my god อะคุณ It's my present ใหญ่มากอะทุกคนใหญ่เท่าแบบเกินครึ่งตัวของหนูนะคะ Oh my god Oh my god Bearbrick ตัวแรกในชีวิตเอวา โอ้ยน่ารัก น่ารักมาก อ๋อ น่ารัก ขอบคุณพี่นิกกี้มากๆนะคะรักพี่ชายคนนี้พี่นิกกี้เป็นพี่ชายที่ดีมากๆคือจะอยู่ข้างหนูเสมอแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพี่นิกกี้ก็จะให้อภัยและทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิมแบบเราคอยจะให้อภัยกันแล้วก็สนับสนุนกันทุกเรื่องเสมอหนูก็จะอยู่ข้างๆพี่นิกกี้แบบนี้ตลอดไปเลยยินดีกับทุกความสำเร็จของบอสยินดีกับ ทุกความสุขไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามก็จะมีเอวาเป็นน้องสาวอยู่ข้างๆแบบนี้ตลอดไปจนกว่าพี่นิกกี้จะเบื่อ อ๋อเป็นของขวัญวันเกิดที่น่ารักที่สุดในโลกเลย ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน I love you big much อย่าลืมดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe นะมันใช้เวลาแค่สามวิเองแป๊บเดียวเองก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ Love you bye bye.